เลขตรงปก อี พี นี้เราอยู่กันที่ ชุมชนบ้านแหลมนาวจังหวัดระนอง สัมผัสวิถีชีวิตอันดามันกับชุมชนลับเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยรสามที่ซ่อนตัวอยู่กว่า สองร้อย ปี ผู้ใหญ่คะที่นี่มีประชากรกี่ครัวเรือนนะคะ
ตอนนี้มี หกสิบเอ็ด ครัวเรือน สองร้อยสามสิบ กว่าคน แล้วก็ผู้ชายเยอะผู้หญิงนะที่นี่ผู้หญิงก็แค่เข้าสิบเจ็ดคนที่เหลือผู้ชาย
หรอ
แล้วก็มีหาดชายหาดถึงห้าหาดด้วยกัน
ปูก้ามดาบเนี่ยปกติมันหาได้ทั่วไปไหมคะ
มันก็มีทั่วไปครับ แต่ที่นี่มันจะเป็นเยอะสุดเป็นแสนๆตัว
งั้นเราจับปูแข่งกันไหมคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ
ไปไหนแล้วอะ เจอปลาดาวต้องมีห้าแน่ๆโยได้กี่ตัว
โยได้สองตัว
ในมือมีหนึ่งสองสามสี่ห้า สอง หรือว่า สองห้าสองหรือเปล่าพี่ว่าชุมชนเนี้ยเลขอะไรมา
เรียกอะไรไม่รู้อะแต่รู้แค่ว่าตำบลนาคาต้องเกี่ยวกับน้ำ
ไม่วินว่ามันเลขห้าเพราะว่าผู้ใหญ่ก็เป็นรุ่นที่ห้าแหลมนี้ก็ยื่นมาสิบห้ากิโลจากแผ่นดินแล้วก็บ้านที่เรานอนเนี้ยผู้ใหญ่ก็บอกว่าเลขที่อะไรนะห้าทับสี่
อ่า
แต่ฉลากเราก็สี่ห้านะ อันนั้น
เห็นไหม
เขาสุก
คือมันมีความห้าไปหมดอะอะไรก็ห้า
แล้ว
ลอตเตอรี่พลัสจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล